ว้าว นี่ครับ หูฟัง EarPods นะครับ นี่ แบบ Type C นะครับ มาอยู่ในมือแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตตัดเป็นรูปแบบของเสียง เพื่อมาพูดคุยกับพี่เขามาจากพี่หมีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมก็นะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่า เอ๊ะมันเอามาใช้อะไรได้บ้างสำหรับหูฟัง EarPods แบบ Type C กันครับ มาต่อกันนะครับ สวัสดีครับพี่หมีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมพี่หมีณัฐสมพลนะครับ
ครับ
พอดีก็ซื้อหูฟังเป็นของส่วนตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ไหนๆขอดูอีกสัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น USB Type C ที่เป็นหูฟัง EarPods ซึ่งการมาของ iPhone 15 Series เนี่ย ทำให้ ในส่วนของอุปกรณ์แวดล้อมของทาง Apple เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงทั้งยกเซตเลย อุ้ยอันนี้แต่ข้อหนึ่งของหูฟังพวกนี้มันเกิดปัญหาใช่ไหมครับพี่หมี
ใช่
คือ มันยังมีอาการเดิมคือมันชอบม้วนแล้วพันกันเป็นแตงเม
อะไรคล้ายๆอย่างนั้น
ใครที่ใช้หูฟัง EarPods มาตั้งแต่สมัยแรกนะครับ ยุคแรกสุดจะเป็น 3.5 มิลลิเมตรใช่ไหมครับพี่หมี
ใช่ ครับ
แล้วต่อมาก็เป็น
ก็คือเป็น 3.5 ก็คือ unbalance นะฮะจริงๆคือ balance มันต้องเป็น 2.2 เอ้ยเดี๋ยวนะมันมี 2.4 หรือไอ้ 2.5 หรือไงอ่ะแล้วก็ 4.4
ตอนนั้นที่ต้องของโนเกียใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็ถ้าเป็นหูฟังสมัยเนี้ยไอ้ที่เป็นแบบเป็นแบบที่ไม่มีรีโมททั่วๆไปอ่ะเขาจะบอกว่าหูฟัง
แต่ ครับ
balance กับ unbalance
ยุคแรกเลยรู้สึกว่าหูฟังเขาจะเป็นแบบอะไรกี่ pin อะที่มันเป็นแบนๆยาวๆอะพี่หมี
ใช่ใช่ครับ
ที่ของ iPhone นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่ามายุคหนึ่งที่หลายคนใช้งานกันเยอะๆ ก็คือที่เป็นแบบ 3.5 ที่เป็น EarPods ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอ่ะ
โอ้ ย ไม่รู้ครับเจอครั้งแรกผมเจอ 3.5 มาตั้งแต่
ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
iPhone 3 GS หรือไง
ของผมน่ะต่อ 3GS คือเขาสัมปทานมาเลยไม่มีหูฟัง
มันยังมีรู 3.5 อยู่นะ
แต่ที่เสียบสายชาร์จอ่ะมันจะเป็นแบบ
เป็น ตัวพินกว้างๆใหญ่ๆ
ตัว pin กว้างๆอ๋อแสดงว่าตอน 3GS ก็เป็น 3.5 มาเลยอยู่แล้ว
ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้นี่ถ้าใครมีข้อมูลมาบอกผมหน่อย
รู้แต่ว่าตรงมันมี 3.5 อยู่แล้วมี 3.5 อยู่แล้ว
ถ้าว่าผม
แต่ที่ชาร์จมันจะเป็นแบบอะไร 40 pin นั่นน่ะ
เป็นพิน นั่นน่ะ
แต่ว่าพอยุคมันเปลี่ยนไปตอน iPhone 7 ป่ะ
iPhone 7
iPhone 7 ไม่มีรูหูฟัง
เป็น Lightning
3.5 แล้ว
ใช่ทำเป็น Lightning
ก็ทำให้ Apple ก็เลย ต้องออกหูฟัง EarPods จากตัว 3.5 เป็น Lightning
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ทอดทิ้งหูฟังแบบ 3.5 นะ ยังมีขายอยู่ตลอดมา
ใช่เพราะว่า
แล้ว ครับ
อาจจะเอาไปใช้กับยุคหนึ่งเขายังมี
อุปกรณ์อื่นๆ
iPod
ครับ
iPod ก็คือรู้หน้าเด็กสมัยนี้อาจจะนึกไม่ออก
เครื่องเล่นเพลงของ Apple สมัย
เครื่องเล่นเพลง
ครับ
ตัวเริ่มต้นเลยมันก็คือ MP3 player เราดีๆนี่แหละแต่ ตอนหลังมาเนี่ยไอ iPod Touch เนี่ยมันทำเหมือน เอาง่ายๆว่าถ้ามันตัดฟังก์ชันโทรศัพท์ทิ้งแล้วกัน
แล้วพอยุคหนึ่งนะครับผมเราก็ยาวมาตั้งแต่ iPhone 7 8 11 12 13 14 Series ก็ยังเป็นแบบ Lightning อยู่
Lightning
แต่ว่าเนื่องด้วยสหภาพยุโรปนะครับมีการออกกฎว่าถ้าทาง Apple อยากจะขายสินค้าในสหภาพยุโรป ต้อง
ก็ต้องทำใช้สี่
เปลี่ยนเป็น Type C ดังนั้น
เดี๋ยวนะ
การมาของ iPhone 15 Series เนี่ย
iPad ตัวไหน
iPad เนี่ย iPad Air iPad Gen 10 iPad Pro เนี่ยตอนนี้เป็น Type C หมดแล้วเลย
ไม่มันจะมีตัวไหนนะที่มันจะไม่มีรูหูฟังเลยอ่ะตั้งแต่ตัวไหนมาใครพอทราบไหม
แต่ตอนนี้ที่ขายอยู่ใน store เนี่ย iPad 10 iPad Air iPad Pro เนี่ยเป็น Type C หมดเลย
ไม่มีรูหูฟังแล้วใช่ไหมฮะหรือยังมีอยู่ 3.5 มีอยู่ไหม
คือถ้า Pro เนี่ยไม่มีแต่ว่าถ้าตัวอื่นเนี่ยเพื่อนๆช่วยบอกกันหน่อยแต่โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า พอ iPhone 15 Series ออกมาเนี่ยก็ทำให้
ไม่มี
ทุกรุ่นของ iPhone ที่เป็น 15 Series เนี่ยเป็น USB Type
ก็เป็น C หมด
C Type C หมด iPad ก็เป็น Type C iPhone ก็เป็น Type C
Apple Watch ก็จะเป็น Type C
Apple Watch ก็ Apple Watch เป็น
เอ้ยไม่
Type C มาพักหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
Apple Watch สายชาร์จเป็น Type C มาพัก
ลืมไปเพราะว่า Apple Watch คือ MagSafe ฮะ
คือตรงหัวฝั่งหนึ่งเป็น Type C มา 2-3 ปีแล้ว
แล้วก็อีกฝั่งนึงเป็น MagSafe
ถูกต้องและพอการมาของiPhone 15 Series พอมันเป็น Type C ปุ๊บ
ครับ
หูฟัง EarPods ตอนนี้ที่อยู่ในมือผม พี่หมีก็เลยจัดมา1เส้นราคาเท่าเดิมไหมของเดิม Lightning 790
เท่าเดิม
เทียบกับปีแล้วนะ
ครับ
790 ตอนนี้ EarPods ก็คือหูฟังมีสายเป็นแบบสเตอริโอแล้วก็มีสวิตช์ควบคุมรับสายวางสายข้ามเพลงเนี่ยแค่เปลี่ยนตรงปลายให้เป็น USB Type
Type C
C แล้วก็มี DAC ในตัวใช่ไหม
ครับมี DAC เป็น 24 48
เขาเรียกว่าเป็นชิปเสียงอะเนาะ
ใช่ครับมันเป็น24 48นะฮะ
เป็นชิปเสียงในตัวนะครับผมซึ่งราคาเท่ากันที่790 บาทและการมาถึงพี่หมีติดมาไหม
ฮะ
AirPods Pro 2 ก็เปลี่ยนกล่องให้เป็นกล่
อื ม ฮะโห
องชาร์จ Type C ซื้อมาด้วยไหม
ไม่ซื้อครับ
เอายังไม่ซื้อโอ้โหใครซื้อมาแล้วอย่าลืมนำมารีวิว
AirPods ผมยังก็ยังเฉยๆอยู่ช่วงนี้ยัง
ดังนั้นอย่าง step ที่1ครับ พี่หมีมี iPhone 15 Series ให้เราลองไหม
เอ15ซีรีส์เดี๋ยว
เดี๋ยวจะยืมของใครตรงนี้ดีไม่มี
ขอยืมหน่อย
ดังนั้น จริงๆอ่ะที่เหมาะที่สุดกับหูฟัง EarPods นี้คือใช้กับ iPhone 15 Series
15ใช่
แต่พอมันเป็น Type C แล้วมันใช้กับอะไรได้มั่งครับ
ผม ไม่
เอาทีละ step เลย
เดี๋ยวก่อนคือผมพกพาเรา
ฮะ
ก็ลองของนะฮะ
ครับ
คือถ้ากับ
พอมันเป็น Type C
ผมมั่นใจว่าซัมซุงต้องใช้ได้
อ่ะเดี๋ยวผมถือ Pixel ขึ้นมาก่อนแล้วพี่หมี
นะเพราะผมเชื่อว่ามันต้องใช้ได้อ่ะ
นี่ Google Pixel
13:35 ปลดล็อกอุปกรณ์โครมไรฟอร์ไลน์
เดี๋ยวผมเสียบนะ
อ่า
เสียบปึ้ง
ปรับกับสิ่งของเพลง 48%
อ้าวเสียงหายอ๋อไม่ใช่ยังไม่ได้ใส่หูฟังลองใส่หู ใช้ได้ปกติเลยครับเท่ากับว่าหูฟัง EarPods Type C เสียบกับ Google Pixel ของผมได้ซึ่ง Google Pixel เนี่ยยังมีรู 3.5 นะ
คือ ครับผมเอาความมั่นใจมาจากไหน มันมีเรื่องเล่าว่า ถ้า ได้ตามเทปเก่าๆ
ครับ
ผมน่าจะเคยพูดถึง ไอตัวแปลงจาก 3.5 เป็น Type C ที่เป็นของ Apple
เขาเรียกว่า USB-C to 3.5 adapter ของ
ใช่
Apple USB-C to 3.5
ใช่ที่ว่าผมเคยซื้อมาแล้วผมมันก็มาใช้กับ
390 บาท
กับเจ้า Samsung นี่แหละ แล้วเลยผมเลยต้องมีความมั่นใจขึ้นมาว่า
ใช้ได้
หูฟังคู่เนี่ยมันต้องใช้ได้และหนึ่งคือผมจะได้ไม่ต้องหาตัวไอ
เอา เดี๋ยวไหน Samsung อยู่ไหน Samsung อยู่ไหน
ผมจะได้ไม่ต้องหาตัวแปลง
ขอลองเทสให้เพื่อนๆฟังเลย
ไอไม่ต้องหาตัวแปลงไม่ใช่เป็นประเด็นมันประเด็นอย่างนี้ว่า
เพื่อ
หูผมจะหาหูฟังที่มันมาแมทกับเครื่องมันหายังไม่ได้เลย
แล้วสามารถใช้ไมโครโฟนกดรับสายวางสาย
ได้ ได้
ได้ไหนต้องขออนุญาตลอง เพราะว่าเดี๋ยวมีคน ใช้กับ Pixel ของหมอคอมซึ่งเป็น Google เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอันนี้เครื่องพี่หมีปุ่ม power อยู่ตรง
อยู่ขวามือ
อยู่นี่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 นะ
13:36 นาที
ครับ
Chapter H.
แล้วผมก็เสียบลงไปเพื่อนๆ
เชื่อมต่อตัวเชื่อม
อ้าวอ๋อมันพูดด้วยเชื่อมต่อช่วยเชื่อมต่อด้วย
ฮะ
แล้วเราก็ลองเสียบหูนะครับเทสให้เพื่อนๆฟัง ปัดด้วย2นิ้วเพื่อเปิด ใช้ได้ปกติเลยครับเพื่อนๆครับผมซึ่งตัวนี้คือ S อะไร
S20 FE
S20 FE ไม่มี 3.5
ไม่มีครับ
เท่ากับว่า Android รุ่นที่มี 3.5 หรือรุ่นที่ไม่มี
จอ13:37 นาที 13:01 นาที
3.5 แต่มี USB Type C
ใช้ได้หมด
ลองมาเสียบดูก่อน Samsung ยืนยันว่าได้
ครับ
Google Pixel ยืนยันว่าได้
ครับแต่ตัวอื่นก็อาจจะต้องมาลองกันอีก
อันนี้คืน
สัญญาณ
ที
มาลองกันอีกที
โทรศัพท์เต็มรูปภาพ ปิดหน้าจอ
เพราะว่ามันจะมีอย่างนี้ว่า
บางตัวมัน
บางตัวอาจจะไม่ได้หนึ่งคือ
รับมันมีชิปในตัวเนาะชิปเสียงใช่ป่ะ
เหมือนกับว่าผมเคยลอง จำไม่ได้ว่าเป็นเรียวมีหรือยี่ห้ออะไรนะตัวแปลง
ครับไม่ได้เหรอ
จาก 3.5 เป็น Type C แล้วมาใส่
C เป็น 3.5
C เป็น 3.5 เนี่ยแล้วผมลองหูฟังพวก
เอา Sennheiser
ของ ไม่รู้ทุกยี่ห้อเลย Apple ก็มีก็เคย
เสียบแล้ว
ไม่ติด
อ้าว
มันเหมือนมันไม่ตัด
เข้ากับว่าเรา
ต่อ ให้ใช้หูฟังของมันเองก็ไม่ได้
ยืนยันแค่ตอนนี้คือ Samsung นะ Samsung S20 FE เสียบกับหูฟัง EarPods ของ Apple
ใช่เพราะว่า
ได้
คือเพราะว่าอย่าง พอมาใช้ตัวแปลงของ Apple ตัวแปลงของ Apple ไปใช้กับหูฟังของ Apple หรือของยี่ห้ออะไรที่มันเป็น 3.5 มันใช้ได้แล้ว มันจะรองรับกับตัว Samsung แต่บางคนก็บอกว่าผมมี Samsung แล้วทำไมผมมีตัวแปลงตัวนี้ทำไมผมใช้ไม่ได้
ตัวแปลงของ Apple แท้หรือเปล่าก่อนเพราะว่า
ไม่ ใช่
USB-C to 3.5 เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมาก
แล้วบอกว่าอ๋อผมไปซื้อของ Oppo มาครับถ้าของ Oppo มาถ้ามันไม่ได้มันก็อาจจะมีหลายๆปัจจัย
อ้าว คือเนื่องด้วยว่าไอตัวUSB Type C เนี่ยอย่างหูฟังของ Apple หรือ USB-C to 3.5 adapter ของ Apple เนี่ยเขามีชิป
ครับ
DAC ชิปเสียง
ใช่
อยู่ตรงตัว Type C นะ
ใช่
แล้วในส่วนของตรงนี้ครับพี่หมีเมื่อมันเป็น
ฮะ
USB Type C เมื่อกี้เราก็เลยขอลองกัน คือ
ครับ
ถ้าเรามีโน้ตบุ๊กที่มีช่อง Type C
ช่อง Type C
ลองเอาไปเสียบปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็น sound card อีกหนึ่งตัว
เป็น sound card ตัวที่2ขึ้นมาทันทีเลยกับหูฟัง
ก็คือเป็น sound card เป็น headset ต่างหากก็คือเอาง่ายๆคือเป็น
EarPods ตัวเนี้ย
headset ที่เราไม่ต้องเสียบ 3.5
เมื่อกี้ผมลองเมื่อกี้ครับเครื่องผมเนี่ยเป็น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
ครับ
ไม่มี Type C แต่ผมมีอุปกรณ์พิเศษคือแปลง Type C ให้กลายเป็น Type A
ครับ
แล้วมาต่อกับตัวนี้ครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ใช้ร่วมกับ NVDA ดังเลย
ได้
แล้วเขาเห็นตัวอุปกรณ์เป็น Headset EarPods
รวมไปถึงไมค์ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ
ไมค์ก็ใช้ได้ด้วย
ครับคือว่าถ้าใครที่ ยังไงดีผมก็พูดนะใครที่ทำกึ่ง call center อยู่แล้วถามว่าอยู่ดีบอกหูฟังผมเจ๊ง
อันนี้คืนก่อนครับคืนก่อนครับพี่หมี
แล้วผมเกิดให้ตอนนี้ผมไปซื้อไม่ทันมันอยู่ดีมันไม่ดังเอากลางทางอ่ะ
ครับ
ถ้าใครมีหูฟังใครมีหูฟัง Apple อยู่ในมือตรงนั้นอ่ะใครใช้ iPhone 15 อยู่แล้วอ่ะ ขอยืมเข้ามาก่อน
ยืมมา test
ยืมเข้ามา test แล้ว test ใช้ได้แล้วขอยืมเข้าไปก่อนแล้ว
คือตอนนี้
ค่อยไปเปลี่ยน
ต้องบอกกับเพื่อนเพื่อนว่าเจ้าหูฟัง
บางทีมันไม่ทันกันบางที
EarPods แบบ Type C เนี่ยเริ่มวางจำหน่ายแล้วได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วนะครับที่ Apple Store โอ้โหมีสายเข้าครับพี่หมี
ครับ แอป ครับ
มาต้องขออภัยสายเข้านิดนึงด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตรับสายก่อนนิดนึงนะครับหยุดไว้ก่อนพอดนิดนึงก็ติดสายกลับเข้ามาเหมือนเดิมอีกครั้งนึงนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเรา มีเจ้าตัวนี้สักหนึ่งเส้นใช่ไหม
ฮะ
สามารถใช้อะไรได้มั่งนะกับ iPhone 15 Series ทุกรุ่นแน่นอนแหละ
ก็ไอพวกตระกูลไอ
นะ iPhone iPad ได้หมดอะ
iPad ได้อยู่แล้ว
ที่เป็น Type C นะครับได้หมดเลย
ครับ
สำหรับในส่วนของ Android ก็อาจจะต้องลองเช็คกันดูเพราะว่า ใน
คือมันเหมือนกับว่าข้างในเนี่ยการเดินสายบางตัวการทำพินเขียนบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ลองกับ S20 FE
ได้คือ
ลองกับ Google Pixel 3a
ได้
ได้นะครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าตระกูลเรียวมีหรือหัวเว่ยหรือจะเป็นพวกอะไรอ่ะ คือตัว 3.5 มันไอ้ไม่ 3.5 ตัว Type C ข้างในอ่ะ เขาจะทำวางการต่อการวางพอร์ตจะเหมือนกันแค่ไม่เหมือนต่างกันยังไง
แล้วเราลองกับในส่วนของโน้ตบุ๊กที่มี Type C ลองกับ MacBook ได้ลองกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่เป็น
ได้
Type A แต่ว่าคุณต้องมีตัวแปลงพิเศษนะโอ้ตัวแปลงนี้ก็ไม่ได้หาง่ายด้วยนะแต่ตอนนี้ก็ต้องซื้อผ่านออนไลน์อย่างเดียวอะตัวแปลง
ก็พอมีอยู่ครับก็พวก
แล้ว
ไม่มีค่าโฆษณาครับขี้เกียจ พูดฮะ
สีส้มสีฟ้าเนาะ
ไม่ใช่ฮะ
เหรอ
สีส้มสีฟ้าผมไม่รู้ครับ ไม่รู้สีอะไรช่างมันเลยแต่ว่ามันยี่ห้อฮิตๆกันเลยเราใช้ไอ้เจ้า power bank อ่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่คุณหลูบนะ
C C C
ไอ
Z Z
ไม่แซด
C Z นั่นแหละ C C ครับผม
ก็ไอ
แม่แปลกเนาะภาษาไทย X Y Z แต่ว่าบางคนบอก X Y C ทำไมพี่หมี
ไม่รู้ครับไอไม่ใช่ตัว R ครับตัว R
เอาตัว R อีกเหรอ
ไอแม็ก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 แบ็กอะไรนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่คนเขาจะเรียกกันอ่ะ
อ๋ออ๋อ แมคโดนัลล์นะ
ไม่รู้อ่ะ
แมคโดนัลล์
ก็
อ่ะ
อะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็มีแล้วก็
อ่า มันไม่กลมมันรีด้วยใช่ป่ะ
ตระกูล
มันตระกูลลีเนาะ
แถวๆนั้นแล้วก็มีไอ
อืม
รู้สึกว่าไอตัวยูก็ไอ
อ๋อยูเขียวยูเขียว
ของฮ่องกง ไอตัวฮ่องกงตัวนั้นก็มีนะไปหา
ยูเขียวยูเขียวนะครับยูเขียว
แต่ว่า จะได้มายังไงอีกเรื่อง มันจะเป็นรูปแบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง
ใน Shopee มีนะ
มีครับแต่
แอปส้ม Shopee มี Ugreen Official Store แต่ว่า
โอ้ โห
กดสั่งปุ๊บมันมาจากเมืองจีนนะ
ก็คุณจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้
อ่า
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าไม่เอาเมาครับ
ก็มีว่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
เมื่อสมมติว่าเราสั่งวันนี้
ครับ
แล้วก็คุณก็รอไปอีกประมาณสัก5 วัน
ถึง2 อาทิตย์
ก็ ขั้นต่ำมา5 วันยังไง
เพราะว่าเขาจะต้องเป็น International
เขาจะไม่เขาเขียนว่ายูกินเอาไปใช้เอกยูกินเอายูกินไทยแลนด์ด้วยนะ
Express เอาเหรอ
แล้วทำไมไทยแลนด์มันไปอยู่ฮ่องกงอ่ะ
อืม
แล้วบอกว่าสินค้ากำลังจะส่งขณะนี้อยู่ที่ฮ่องกงฮะ
อืม
อะไรกัน
แต่ว่าราคารู้สึกเขาได้ใจเรานะ
ก็
คุณเขียวเนี่ยคุณเขียวเนี่ยเขาได้ใจ
ไม่อย่าไปยุ่งเขาอย่าไปนั่นเขาเลย
ละ ไม่ราคาไม่สูงราคาไม่สูงแล้วก็คุณภาพ ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ยละก็ใครต้องการก็มองเห็นราคาก็ต้องตกใจกันเกิดขึ้นอ่ะ
แต่ก็การซื้อของออนไลน์ต้อง
เอ้ย ระวังนะฮะ
อืม
ไม่หรอกคือระวังนะครับคือเราระวัง
ไม่แล้วไม่แต่ตัวเนี้ยออนไลน์มาป่ะ ตัวเนี้ย
อะไรครับ
อ๋อออนไลน์นะครับราคาปกติ790ได้คนลดไหม
ไอ้ ก็ได้โค้ดประมาณ12หรือ 15% จำไม่ได้
อ๋อก็อาจจะเหลือไม่700ได้ไหม
ก็พอดีพอดีอ่ะก็พอดีบวกค่าส่งอ่ะ
อ่ะ เอาแล้วใครที่ พี่หมีคิดว่าเหมาะกับการ
อย่างที่บอกแล้วว่าใครได้ทำ call center ทำอะไรอยู่พูดถึงก็มันเอามาใช้งานได้กับในนั้นไง
เอาแล้วแค่ใช้แหมซื้อ iPhone 15 Series หรือมี Android บางรุ่นอยู่เนี่ย ก็เอามายังแบบหรือว่าใช้เป็นหูฟังไร้สาย True Wireless ไปเลยดีหรือว่ายังใช้หูฟังมีสายอยู่แบบนี้ดีกว่า
ก็ True Wireless มันก็ดี
อ่ะ
มันก็อาจจะสะดวกสำหรับคนบางคน
อืม
แต่ True Wireless มันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนบางคน
เลือกเลือกเลือก เอาเรื่องอย่างที่หนึ่งก่อนความลื่นไหลในการปัดซ้ายปัดขวาเคาะ
แน่นอนสิครับหูฟังใส
มันลื่นกว่าเยอะใช่ไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
คือเอาพูดกันแบบตรงๆง่ายๆว่าขนาด True Wireless ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อปีที่แล้วรุ่น earbud รุ่นหนึ่งที่
อ๋อเคยรีวิวกันไป
ที่เราเคยกันไปนั่นแหละไอ้ตระกูล Z อ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ไอ้ไม่รู้ Z หรือตัว C นั่นแหละ
ไม่ไม่แทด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 
นั่นแหละ
อ่า
ไม่มันเป็นรุ่นเนี่ยมันมีตัว C ตัว Z Z C C อยู่ด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าครับ
เฮ้ยทุกวันนี้ยังมีอยู่นะยังไม่ออกรุ่นใหม่สักที
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำไมเขาออกแต่ ear ไอ in-ear นะ earbud นี่เขาไม่สนใจเลย
มันเป็นยุคที่ in-ear มาแต่ว่าถ้าใครอยากได้หูฟัง EarPod เนี่ย ของ Apple ยังเป็น earbud อยู่นะ รูปแบบหูเหมือนเดิมเลยเนี่ยตัวนี้เป็น earbud
ฮะ ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นไอตัว EarPods Pro ไอ
อันนั้นมัน AirPods อันนี้ EarPods อันนี้
แอป นั่นแหละ
EarPods เราพูดถึง EarPods
ไม่ ถ้าเป็น AirPods มันเป็น in-ear ไม่ใช่เหรอ
ถ้าเป็น AirPods 2 AirPods 3 ยังเป็น earbud อยู่แต่ถ้าเป็น
นั่นแหละ
AirPods Pro อันนั้นอะ half ear เขาเรียก
อ๋อถือเป็น
half ear
half ear อ๋อนี่
ไม่ใช่ in ear half ear อีก
อ๋อไม่
คือมันเข้าไปหน่อยเดียว
อันนี้ก็เราพูดถึงไอ้เจ้า True Wireless ตัวที่มันไม่มีฝาปิดนี่แหละ
อ่า
แล้วถ้าเรื่องนี้ทุกวันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเห็นได้ข่าวว่าเขามีแต่เป็น in-ear ก็เลยบอกโอ้ทอดทิ้ง earbud เราสงสัยคงมาแค่รุ่นเดียว
ไม่แต่ตอนนี้ SoundPEAts ก็มีทำหลายรุ่นที่เป็น earbud รุ่นใหม่ออกมานะ
โอ้ซาพิเขาล่อมาสองรุ่นเลยอ่ะก็
เขามาตอนนี้ที่เราเคยเห็น Air 1 Air 2 ตอนนี้ Air 3 มี Air 4 อีกแล้วด้วยนะเดี๋ยวนี้
มีสี่มันออกมาสองรุ่นนี้ฮะ
อ่า
ก็ไม่รู้จะออกมาทำไมเยอะแยะนะ
อืมออกมาให้เราซื้อไงออกมาให้เราซื้อ
ออกมาไม่รู้จะออกมาให้เราสับสนทำไมนะฮะ
อ่า
มันมีอะไรไม่รู้ต่อท้ายอ่ะทั้งหมดเรื่องนี้
เอาใครยังชื่นชอบหูฟังแบบมีสาย
คือ
คุณเสียงคุณภาพก่อนคุณภาพเสียง
คุณภาพมีสายมันได้อยู่แล้ว
ฟังเพราะเรามันยังเป็นแค่ earbud เนี่ยพี่หมีลองประเมินให้คะแนนหน่อยเต็ม5ฟังเพลงดูหนังเสียง voice over ฟัง YouTube
ก็ อยู่ในระดับ3ระดับ4ได้เลยแหละ
3 ถึง 4 ฮะ3 ถึง 4คือถือว่า เกือบ 65 ถึง 85% เลยเหรอเนี่ย
ก็โหก็ยังค่อนข้างดีอ่ะดียังอยู่เพราะว่าค่อนข้างจัด ได้ว่าดีแต่ไอ้ที่มันจะ
ยังไงยังไง
ก็ไปสังเกตกันเอาเองเลยครับ
ฮะ
ว่าถ้าใครใช้ ของ Apple มานานๆได้สักปีกว่าๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อคือเดี๋ยวขอจับตัวสายอีกทีหนึ่ง
แล้ว ไอ้สายมันไม่เปลี่ยนอะไรเลย
จับตัวสายอีกทีหนึ่ง
แต่
จับตัวสาย
สิ่งที่มันไปก่อนเนี่ย สิ่งที่มันจะไปก่อน
คือสายนะครับยังใช้วัสดุผมว่าเหมื
วัสดุเดิม
อนเดิมที่เป็นแบบคล้ายๆแบบลื่นๆที่
นี่แหละเป็น
ว่าเรียกว่าเป็นพลาสติกได้ไหม
พลาสติกยางๆอะไรเขา
ยางๆลื่นๆเหมือนเดิมและ ตรงปลายตรงสายที่เชื่อมต่อกับ USB Type C
ก็เหมือนเดิม
มันบาง
ใช่
มันบางแล้วก็ดูอ่อนแอ อันนี้ใช่ไหม
ไม่ อ่ะมันก็ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ
เอาไม่ใช่ตรงนี้อีก
ไอ้ตรงระหว่างกลางทางสามแยกนั่นน่ะ
อ๋อระหว่างกลางทางสามแยกเดี๋ยวสำรวจดู อ๋อก็คือพูดง่ายๆมันมีขั้วหน่อยนึงเหมือนเดิม
ใช่แล้วบางทีมันใช้นานๆอาจจะมีความว่ามันก็เริ่มแตกสายมันก็เริ่มเหนียวเริ่มอะไรบ้าง แต่อันนี้มันไม่ สำหรับบางคน
บางคนเหงื่อเยอะ
ใช่แต่มันไม่ใช่อย่างนี้ดิ สายยังปกติเลยทุกอย่างปกติแต่เกิดอะไรขึ้น
ครับ ดัง
หูขวาจะไปก่อนเพื่อน
โอ้โห อันนี้คือตั้งข้อสังเกตของพี่หมี
ใช่มันหูขวามันจะไปก่อนเพื่อน
กี่ปีกี่ปีมันถึงจะเริ่มเกิดอาการ
ไม่รู้แล้วแต่คนใช้งานอันนี้เรา
มัน คือน้อยสุดเอาน้อยสุด
ระบุยากเหมือนกันนะ
บางคนหลักปี
ก็ ปีกว่าแหละ
บางคน
บางคนอาจจะถึง1 ปี
2 ปี
ก็2 ปีได้ก็ถือว่ายังเก่ง แต่บางทีมันถ้ายิ่งใช้บ่อยๆมันไม่ถึง ใช้มันทุกวันอ่ะเราเปิดฟังมันทุกวันไม่ถึง
ปัญหาอย่างหนึ่งคือของพวกเรานะเอาจริงนะพี่หมี
คือหูขวามันกระเทาะ มันอาจจะไม่ได้เงียบดับไปสนิทอย่างนั้นนะ
หลายคนมีคอมพิวเตอร์
มันกระเทาะ
โน้ตบุ๊กเนาะ
ครับ
เสียบไว้ปุ๊บแล้วจะไปลุกไปห้องน้ำ วางหูฟังไว้บนโต๊ะใช่ป่ะ
ใช่
มันเลื่อนตกพรากลงพื้น
ฮะ
ผมเนี่ยเจอประจำเลยตัวเองทำนะ ซึ่งเราอย่างทางที่ดี เวลาที่ถอดหูฟัง หมุนแล้ววางบนโต๊ะให้ดีๆแล้วระวัง มันชอบพันกันเป็นแตงเมด้วย
ครับ ฮะ
นี่คืนก่อนครับพี่มี
นั่นแหละคือเวลาใช้แล้วมันอยู่ที่การเราเปิดความดังเบามากน้อยแค่ไหนด้วยนะ เพราะว่ามันก็มีผลกับนั่นแหละเพราะว่าคือใหม่ๆมาเขาบอกว่าต้อง burn อะ burn ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดดังก็ได้
อ๋อให้มันกลางๆแล้ว
ก็ฟังมันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าโหมา burn ละ
วัตถุประสงค์พี่หมีในการซื้อเจ้าตัวนี้มา
เป็น small talk ครับ
เป็น small talk
แล้วก็
มันเพิ่มลดเสียงได้ปกติ
กับซัมซุงได้ครับ
อ๋อได้นะได้โอเคเท่ากับว่าใช้ได้เต็มที่นะครับผมกับก็ต้องเช็คกับอุปกรณ์ของท่านก่อน
ก็เกือบเต็มที่นะเพราะรับสายวางสายได้ แล้วรู้สึกว่า play pause ก็ได้แล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะ
อาจจะต้องลองไปเช็คกันดูอีกทีนึง
ก็แสดงก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเต็มที่สำหรับซัมซุงตัวนี้
ก็ EarPods USB Type C แอปของ Apple นะครับผมเท่ากับว่าซื้อคราวนี้เราซื้อมาเราสามารถนำไปใช้ได้กับทั้งอุปกรณ์ของ Apple ใช้ได้กับทั้งโน้ตบุ๊กที่มี USB Type C รวมถึง อุปกรณ์สมาร์ทโฟน Android แท็บเล็ต Android ที่รองรับอีกด้วย
ใช่ฮะ
ก็ถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มประโยชน์มากขึ้นสำหรับใครที่อยากได้หูฟังแบบมีสาย วิธีการ ไปซื้อหานะครับตอนนี้ที่ Apple Store Thailand 2 สาขานะครับไอคอนสยามแล้วก็ Central World มีจำหน่ายแล้วนะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ บานาน่าไอเรื่องไอ
Banana มาแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันชื่ออะไร
iStudio
i7 อะไรสักอย่างอะ
by Seven Studio
อะไรสักอย่างอะอันนั้นแหละ
ใช่ป่ะ
อันนั้นก็มาแล้วนะครับเริ่มทยอยมาหมดแล้วครับ
มาแล้วใช่ป่ะ มาแล้วอย่างนั้น iStudio ก็ต้องมาแล้วสิ
ใช่บานาน่าอะไรพวกเนี้ยมาแล้ว
Banana กับ Dot Light ก็ควรจะมาแล้วใช่ป่ะ
มาแล้วได้ยินว่าบานาน่ามาแล้วนะ
ก็ลองหากันดูนะครับเพราะตอนนี้ มันก็ถือว่าเป็นหูฟัง USB Type C ที่หลายคนอยากได้คุณภาพที่รับได้ถือว่าดีแล้วก็สามารถใช้ได้กับหลายๆอุปกรณ์นะครับผมก็ลองไปเลือกหาซื้อกันดูนะ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับพี่หมีครับใครเหมาะกับมันบ้างครับอีกทีนึง
ฮะ ก็ใครที่ยังอยากได้หูสายอยู่นะฮะ
อ๋อ
คือถ้าใคร เพราะว่าก็เขาเดี๋ยวนี้ก็เล่นบลูทูธกันหมดแล้วนะครับ
หูฟังมีสายที่เป็น earbud ดีๆเดี๋ยวนี้หายากนะ
ใช่ไม่แล้วอย่างหนึ่งคือประหยัดแบตกว่าครับ
อ๋อข้อนี้
มันประหยัดแบตกว่ามากๆเพราะว่าคือ
จริงข้อนี้จริงข้อนี้จริง
เครื่องโทรศัพท์เราเวลาเปิดบลูทูธแล้วยิ่งสังเกตว่าสมัยเนี้ยยิ่งเดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนอากาศร้อนปุ๊บ
ครับ
ถ้ายิ่งใช้บลูทูธถ้าเรานั่นตลอดอ่ะมันเครื่องจะร้อนเครื่องร้อน
จริงจริงจริง จริง ใช้หูฟังมีสายไม่ต้องเปิดบลูทูธ
แล้วยิ่งเครื่องเรา มาใส่เคสด้วยมันจะยิ่ง
ครับ
รังสีมันก็ยิ่งออกมาก็เลยแบบว่าเราเขารู้สึกว่าบางครั้ง ก็ต้องยอมว่าเฮ้ย700-800โอเคไม่เป็นไรสายขาดก็ขาดแต่ว่าก็คือ เผื่อบางทีแล้วเรารู้ว่าเราต้องไม่ไปไหนจริงถ้าเราต้องอยู่กับที่จริงๆอ่ะมันก็สะดวกกว่าอะไรเงี้ย
แหมแต่ถ้าคนที่ยังใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่นะครับตั้งแต่14 13 12จนถึง iPhone 5 นะครับ ก็แนะนำว่าจะ อย่าเพิ่งซื้อ Type C มาใช้กับ iPhone นะครับคุณซื้อยังมีจำหน่ายอยู่ EarPods แบบ Lightning นะครับยังมีจำหน่ายอยู่
รวมไปถึง 3.5 ก็ยังมีนะใครอยากเอาไปใช้กับอะไรก็ได้
แล้วที่ Apple Store นะครับก็ยังมีจำหน่ายนะครับ Lightning to 3.5 USB-C to 3.5 มีนะครับแต่จริงๆมีอีกอุปกรณ์หนึ่งที่
ครับ
สำหรับคนที่เป็น ยังมีสาย Lightning อยู่นะครับเขามี USB-C to Lightning ด้วยนะ แต่
ครับ
ราคาแพงมากเลยเพื่อนๆ
ก็หลักพันนะฮะ
1,190 มั้งหรือ 1,090 บาทนะ
จำไม่ได้แต่ถ้าก็หลักพันนะ <laughs> รู้ว่า
แพ งกว่าหูฟัง EarPods Type C อีก
แพงกว่าเยอะ ซึ่งก็แล้วแต่ แล้วแต่ครับแล้วแต่ความสะดวก
แต่ว่าอันนี้ เรา ขอบคุณในวันนี้นะครับทาง บริการหมอคอมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่หมีณัฐสมพลกันด้วยนะครับที่ เอาอุปกรณ์ตัวใหม่ๆมาให้ผมได้ลองเพราะว่ามาถึงผมก็ยืมลองกับ Pixel ผมขอยืมลองกับคอมพิวเตอร์เลยเพราะว่าเรายังไม่มี iPhone 15 Series ให้ลองนะครับแต่คาดกันว่ามันก็คงใช้ดีกับ iPhone 15 นะพี่หมี
มันต้องดีอยู่แล้วล่ะครับถ้ามันไม่ดีเขาคงไม่ทำออกมา
ครับ ทำไมไม่ยอมซื้อผมจะได้มายืมรีวิวหน่อยครับ
ก็ช่วงนี้ก็ยัง
แปลนในการซื้อ 15 Pro Max เมื่อไหร่ครับ อ๋อยังเหรอ
ไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้อ่ะโอเค
เพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ให้รอให้มันนิ่งกว่านี้กัน
อ๋อครับผม
เพราะช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับหน้าฝนด้วย <laughs> สภาพอากาศนะครับ
ก็วันนี้ก็ใครสนใจก็ลองหาซื้อรู้สึกว่าในช้อปปิ้งออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee คุณหาที่เป็นร้านค้าอย่างเป็นทางการของ Apple นะ
ครับ
ที่เขาเป็นตัวแทนนะเนาะ
ครับ
ก็ลองซื้อแบบออนไลน์กันได้วันนี้ผมและพี่หมีณสมพลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ